ในวันนี้จะพามาดูวิธีการสูบลมเข้า สระน้ำเอาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มนะ แล้วนี่ ก็มีสูบแล้วก็เอาใส่ เริ่มยางเริ่มพองยาง ถึงยาง นี่ เริ่มพองขึ้นแล้วจัดระเบียบหน่อยเร็ว เรียนจัดระเบียบแล้วลูกเรียนดีๆให้ขมุกกัดลงไปนะคะเห็นไหมเราจะสูบชั้นล่างก่อนนะมันจะมีสองชั้นนี่นะ ชั้นล่างก่อนนะคะ เอาขมุกดึงชั้นขึ้นลูก นี่เริ่มพองขึ้นแล้ว เริ่มพองขึ้นแล้ว เย้
จับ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 
โอเค ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตึงหรือยังจับดูหน่อย จับดูหน่อยค่ะ โอ้สูบใดสูบดีค่ะสูบทุกวัน เล่นน้ำทุกวัน เรียบร้อยแล้วนะชั้นหนึ่งนะเป็นยังไงลูก ชั้นหนึ่งเรียบร้อย นะ จับตรงนี้ เอ ปิด ชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ตึงแล้วนะคะแล้วก็ปิดจุกไว้ตรงนี้ป้องกันลมออก ต่อไป มาชั้นที่สองค่ะ
ปิดแน่นๆเลยนี่
ปิดแน่นๆนะแล้วก็ดึง เข้าไป ต่อไปมาชั้นนี้นะคะ นี่ชั้นสอง จึ๊บ
อุ้มหมามันจะอุ้ม
จึ๊บ นี่ เริ่มพองไหม ดูสิคะ ชั้นสอง ถ้าสูบใหญ่กว่านี้มันก็จะพองเร็วนะลูกเนาะ เอาประมาณนี้แหละค่ะ น้องไข่มุกก็มีหน้าที่จับ
เพราะ
สายยาง
สูบเรามันเก่าแล้ว
ใช่ลูกแต่มันก็พอใช้ได้อยู่
มันก็ร้อนแล้วนะนี่
มันเป็นสูบตัวเล็ก เอ๊ พองขึ้นใหญ่เลย อ้าว หนูไปดึงตรงนั้นลูกให้มันอย่าให้มันเบียดโต๊ะนะครับ ให้มันเบียดโต๊ะดึงออกไป สำนักงานเรา ทำงานเป็นทีมนะคะ ของมุกก็นั่งจับตรงนี้ว่าตึงหรือยังถ้าตึงแล้วเราก็จะสามารถเอาไปใส่น้ำได้สบายเลยเป็นไงบ้างลูก ตึงหรือยัง
พอแล้วแม่พอแล้วพอแล้ว
ใช้ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วเราก็จะ ปล่อยลง ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาพี่แทนปิดฝาลูกเอาปิดฝาตรงนี้ ดึงขึ้น พี่แทนปิดฝา ปิดฝาแน่นๆนะลูกนะ ตึ๊บตึ๊บ
ถ้ามันออกอ่ะ
นี่ไง มันแน่นลูกขมุกจะขมนะคะ
เดี๋ยวคน
อึ๊บไม่เป็นไรได้ละเอาก็ไม่เป็นไรลูกได้อยู่ ทำงานได้ละทีนี้เราก็จะไปเติมน้ำกัน เรียบร้อยแล้วสระว่ายน้ำของเด็กๆ
แตงโมลูกโตรสหวานได้รับประทานถูกอกใจ